Full Moon คืนแห่งพลังเสกความปรารถนา พระจันทร์เต็มดวง ช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดของธรรมชาติ ความเชื่อจากหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลกบอกเราว่า พระจันทร์เต็มดวงไม่เพียงแต่ส่องสว่างให้กับคืนที่มืดมิด แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตั้งเจตนา และเสกความปรารถนาให้เป็นจริง ในคืนนี้ พลังงานของพระจันทร์เต็มดวงสามารถช่วยให้คุณ ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต ตั้งเป้าหมายใหม่ที่ชัดเจนและมีพลัง เสริมสร้างความสมดุลในร่างกายและจิตใจ ดึงดูดพลังบวกเข้ามาในชีวิต วิธีใช้พลังของพระจันทร์เต็มดวง 1. เขียนสิ่งที่คุณต้องการลงในกระดาษ ระบุเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณอยากได้ชัดเจนที่สุด เช่น ฉันต้องการความมั่นคงในชีวิต หรือฉันขอเสกสุขภาพแข็งแรงให้ตัวเองและครอบครัว 2. ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ต้องการ เขียนสิ่งที่คุณต้องการปล่อยออกจากชีวิต เช่น ความกังวล หรือพฤติกรรมที่ฉุดรั้งคุณไว้ จากนั้นฉีกหรือเผากระดาษเพื่อสื่อถึงการปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้น 3. นั่งสมาธิใต้แสงจันทร์ หลับตา หายใจลึกๆ และปล่อยให้แสงของพระจันทร์นำความสงบและพลังมาสู่จิตใจคุณ 4. ขอบคุณล่วงหน้า เมื่อเสร็จสิ้นให้พูดคำขอบคุณอย่างสุดใจ เช่น ขอบคุณพลังแห่งจักรวาลที่ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉัน คืนนี้จึงเป็นโอกาสดีที่คุณจะตั้งเป้าหมาย เสกความปรารถนา และเสริมสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง คำถามพิเศษสำหรับคุณ คืนนี้คุณอยากเสกอะไร พิมพ์สิ่งที่คุณปรารถนาไว้ในคอมเมนต์ แล้วปล่อยให้พลังพระจันทร์ช่วยส่งเสริมความสำเร็จของคุณ แชร์สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต แล้วมาเสกเป้าหมายให้เป็นจริงไปด้วยกันนะครับ